สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับเป็นวันที่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย กำลังหัวใจจดจ่อเพราะเป็นวันศุกร์ที่30กันยายนพุทธศักราช2565เป็นวันที่ประยุทธ์จะอยู่หรือจะไป ผมยังไม่ทราบครับเพราะผมนั่งจัดรายการตอนนี้ 5:30 ท่ามกลางสายฝนที่อยู่นอกบ้านเนี่ย กระหน่ำครับท่านอาจจะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่าไม่ทราบ นะแต่ผมต้อง จำเป็นมีความจำเป็นต้องมานั่งทำรายการพันอย่างนี้ ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ตอนเช้ามืด แล้วก็สายๆวันนี้ไม่ใช่สายๆบ่ายๆนะครับท่านคงจะรู้ ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น กับบ้านเมืองนี้ และมันจะเดินหน้าไปทางไหนหรือถอยหลังไปอย่างไร มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งวิเคราะห์กันมานั่งดูกันต่อไป แต่ผมขึ้นหัววันนี้ถ้าประยุทธ์ไม่หลุดแถต่อ แต่ถ้าประยุทธ์หลุด มันจะมีอะไรเกิดขึ้น มันจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่หลุดแน่นอนครับ ผมถึงบอกว่าให้ระวังศึกสองฝ่าย ที่ประชาชนเห็นต่าง คือคณะหลอมรวม กับคณะรวมกันหลวมๆครับ แต่มีคนในเครื่องแบบมันหนุน มันจะเข้าอีหลอบเก่า8ปี8ปีแล้วก็8ปี2549ยึดอำนาจ2557ยึดอำนาจและมาครบวันนี้ยุทธเขาก็อยู่มา8ปี ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันทำให้พวกเราก็คิดเหมือนกัน อยากเห็นบ้านเมืองเดินหน้า ถ้าบ้านเมืองไม่เดินหน้าเนี่ย ทุกคนหวังอยากจะเห็นต่างชาตินานาชาติยอมรับประเทศไทย แต่ไอ้ความเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยเวลานี้มันหมดไปแล้ว มันหมดไปแล้วมันอยู่กันแนวเดียวของประเทศเมียนมาครับ ถามทำไม คุณต้องนินทาประเทศชาติอะไรขนาดนั้นไม่ใช่เราดูบริบทของผู้บริหารประเทศ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะเราไปรับรองรัฐบาลพม่าที่เกิดจากการยึดอำนาจของมินอองไล ตรงนี้เป็นตัวที่ ประเทศสากลประชาธิปไตยเขาถือมาก และเขารังเกียจละงอนจนกระทั่งเราได้ยินข่าวว่าโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ย เขาไม่มาร่วมสังฆกรรมด้วย มอบให้แฮร์ริสรองประธานาธิบดีมา แต่ไม่รู้เธอจะมาหรือเปล่าไม่ทราบ เมื่อคราวที่แล้วที่ผมเล่าให้ฟัง ตอนรับตำแหน่งใหม่ๆ เธอบินมาอินโดนีเซียครับมามาเลเซียแล้วบินข้ามหัวไทยไปเวียดนาม มองกับไทยไม่มีความหมาย ไทยไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมประเทศนานาชาติประชาธิปไตย อันนี้ก็คือทำให้คนที่เป็นคนไทยอย่างผมเนี่ย เศร้าใจครับ เศร้าใจ เราหวังอยากจะเห็นการประชุมนานาชาติเอเปก เพราะมันมีตั้งเท่าไหร่ครับ21ชาติ ประชาชนเนี่ยหลายพันล้านคนที่เราจะโปรโมทประเทศของเราได้ แต่พอเห็นว่ายักษ์ใหญ่ไม่มานะยักษ์ใหญ่ไม่มา เมื่อยักษ์ใหญ่นำทีมไม่มาผมก็ไม่มั่นใจว่าญี่ปุ่นเขาจะมาไหมออสเตรเลียจะมาไหม สหภาพยุโรปจะมาไหมหรือจะส่งตัวแทนมาอะไรยังไง คือเขามองเราไม่เห็นความสำคัญ ทั้งที่คุณประยุทธ์อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ คุณประยุทธ์อยากจะเป็นประธานประชุมอาเซียนผมไม่ขัดข้อง ไม่ขัดข้องและไม่ไปอิจฉาริษยาผมเนี่ยเอาใจช่วยและไม่ไปขัดขวาง นะคณะล้อมรวมอะไรต่างๆที่เราก็อยากจะต้อนรับ ผู้นำของประเทศต่างๆแขกบ้านแขกเมืองนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะนานๆมันประชุมทีไม่ได้ประชุมบ่อยครับ ประชุมเมื่อปี 2546 ไทยเคยเป็นเจ้าภาพครั้งแรก มีคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ช่วงนั้นเราใช้รัฐธรรมนูญปี 40 ประชาชน อุ่นหนาฝาคั่งประชาชนอิ่มหมีพรีมัน และเราเต็มใจเป็นเจ้าภาพ ได้ประสบความสำเร็จในการประชุมเมื่อปี 46 จะเห็นว่าผู้นำอเมริกาผู้นำรัสเซียผู้นำจีน นะเขามาครับ แต่พวกนี้ มันเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ประธานาธิบดีเขาไปไหนพิธีการเขาเยอะ เขาจะมีผู้รักษาความปลอดภัยหน่วยซีนหน่วยอะไรมากันก่อนเป็นเดือนครับ เอารถประจำตำแหน่งมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอารถประจำตำแหน่งมา จอร์จ ดับเบิลยู บุช นะตอนนั้นจอร์จ ดับเบิลยู บุชก็ เป็นอดีตเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เป็นผู้นำที่มาร่วมประชุมครับ เขามาร่วมประชุมกับเราด้วย นะแล้วก็มีอะไรปูตินก็มาหูจินเทา นะหูจินเทาประธานาธิบดีของจีน นะหลายๆประเทศมาหมด สร้างความ เชื่อมั่นให้กับประเทศต่างๆมากมาย ประเทศไทยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศมากมาย แต่วันนี้มันไม่เหมือนวันก่อนวันก่อนเราเป็นประชาธิปไตยจากรัฐธรรมนูญปี 40 แต่เรายึดอำนาจเมื่อปี 49 ความมีชื่อเสียงของประเทศไทยก็หล่นลงหล่นลงพอมาเอาอีก 2557 ยึดอำนาจเมื่อปี 57 เอาอีก 22 พฤษภาคม หลังจากนั้นเราไม่เคยมีการประชุมนานาชาติใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ แม้จะมีการประชุมอาเซียนเขาก็ข้ามหัวเราไป ไปประชุมเวียดนามไปประชุมสิงคโปร์ไปประชุมอินโดนีเซียฉะนั้นผมบอกหลายครั้งเรียนกับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ฟังรายการแบกระดินอย่างผมเนี่ย เทรนโลกวันนี้ครับท่านผู้ชม มันเป็นเทรนโลกประชาธิปไตย ฉะนั้นถามว่า คนต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองที่เขาเป็นประชาธิปไตยเขาโง่เง่าเต่าตุนเขากินแกลบกินลำเขาถึงไม่รู้หรือไง เขากินแกลบกินลำไม่รู้หรือไงว่าเราเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ ประชาธิปไตยต้องโดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชน อำนาจในการแต่งตั้งผู้บริหารประเทศต้องมาจากประชาชน แต่เวลานี้อำนาจในการบริหารประเทศไม่ได้มาจากประชาชนส่วนใหญ่จะมาจากสว250นั่นคือฐานเสียงใหญ่ที่เขาเรียกว่าเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่ไม่ใช่พรรคการเมืองแต่มีอำนาจครอบคลุมทั้งประเทศ นะ มีอำนาจครอบคลุมทั้งประเทศในการชี้ต้นตายปลายเป็นทั้งหมดตั้ง องค์กรอิสระทั้งสายศาลรัฐธรรมนูญวันนี้สวก็ตั้งมานะปปช.สวก็ตั้งมากกต.สวก็ตั้งมา ฉะนั้นเขามองออกว่าเราไม่ใช่ประชาธิปไตย เมื่อไม่ใช่ประชาธิปไตยเนี่ยเขาไม่ได้โง่เง่าเต่าตุน จะสำเร็จหรือไม่ผมเนี่ยเอาใจช่วยครับให้มันสำเร็จในการประชุมนานาชาติเอเปกคราวนี้ในวันที่16 17 18ถามว่า โจไบเดนเนี่ยเขาติดธุระอะไร แต่งงานลูกสาวแป๊บเดียวก็เสร็จ เสร็จแล้วเขาบินข้ามหัวประเทศไทยไปประชุม ที่ไหนที่อินโดนีเซีย แล้วเขาก็กลับ ถามว่าจะแวะประเทศไทยสักชั่วโมง2ชั่วโมงได้ไหมเขาทำได้แต่เขาไม่ทำ เขาไม่ทำครับ ฉะนั้นเครดิตในปี 2565 กับเครดิตในปี 2500 ที่ประชุมคราวที่แล้วเนี่ย 2546 เนี่ยมันผิดกัน ตอนนั้นเรามีรัฐธรรมนูญปี 40 ความเป็นประชาธิปไตยเรามีมากประชาชนมีส่วนร่วมมากมาย นะไทยมั่นคงไทยเข้มแข็งและไทยใช้หนี้ IMF หมดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 46 เรากำลังจะเป็นเสือตัวที่ 5 แห่งเอเชียต่อจากญี่ปุ่นต่อจากจีนต่อจากเกาหลีต่อจากสิงคโปร์ ปรากฏว่าปี 49 คุณทักษิณโดนยึดอำนาจ มันก็พังทลายไป พอปี 2557 คุณยิ่งลักษณ์เรายึดอำนาจ มันก็มาเริ่มต้นด้วยผู้นำทางทหาร และที่น่าเจ็บใจที่สุดเราไปดัน รับรองรัฐบาลที่มาจากเผด็จการที่ยึดอำนาจจากประชาชนของประเทศเมียนมายึดอำนาจจากองซานซูจี รับรองเขาไปพบเขาเขามาพบที่สนามบินไปพบเขารับรองเขา ข่าวมันก็ดังไปทั่วโลกครับ ไอ้เรื่องตรงนี้แหละครับ ที่มันทำให้เราเนี่ย ประเทศเราเนี่ยถอยหลังถึงแม้ว่าตอนนี้ เราจะมี GDP เพิ่มขึ้น แต่ประชาชนยังอดอยากปากแห้ง ความยากจนเขาวัดกันที่ความมีความกินของประชาชนครับ ผมถึงบอกว่าเสียดายรัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน เสียดายความสง่างามบนเวทีโลก เสียดายจริงๆเราเคยยิ่งใหญ่ในการประชุมเอเปกครั้งที่ 11 เมื่อเดือนตุลาคม 46 โครงการพัฒนาการศึกษาเวลานี้เทคโนโลยี การเกษตรอุตสาหกรรมการศึกษาเด็กสูบกัญชาในห้องเรียน มันไม่เคยมีที่ไหนแล้วครับ นี่คือโครงการดีๆของรัฐบาลชุดนี้ โอกาสแก้ปัญหาความยากจนมันหายไปหมด โอกาสคนไทยมองไม่เห็นอนาคตอนางอครับ ท่านผู้ชม นะศูนย์กลางการบินที่ว่าจะเป็นศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่ที่เคยฟาดหวังไว้นั่นคือสุวรรณภูมิเวลานี้ สิงคโปร์เอาไปกินหมดครับ เอาไปกินหมด ลูกหลานติดยาเสพติดกัญชาติดกระท่อมถึงขนาดสูบกันโจงครึ่มในห้องเรียน ก็อย่างที่เห็นกันอยู่น้ำท่วมซ้ำซากขณะที่ผมพูดนี่ฝนกำลังตกพรำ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 อุบลราชธานีศรีสะเกษ ทางนู้นแย่มากน้ำท่วมครึ่งบ้านค่อนบ้านครับ ขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยครับรัฐมนตรีไม่กล้าไปบอกว่าเสี่ยง นะนั่งฮอไปเสี่ยงจะตกน้ำก็ไม่เป็นไรหรอก นะก็ดูแลให้ทั่วถึงผมฝากใจถึงพี่น้องทุกท่านที่ชมรายการผมวันนี้ด้วยความเป็นห่วงจากบุญรวีครับ ผมเป็นห่วงจริงๆผมก็เจอน้ำท่วม วันนี้ผมนั่งพูดอยู่ที่บ้านผมที่จังหวัดนครราชสีมา ฝนตกพรำๆเมื่อวานนี้ทั้งวันครับเมื่อคืนนี้ทั้งคืน เช้าวันนี้ตอน 5:30 ผมต้องตัดสินใจจัดรายการถึงแม้จะมีเสียงฝนได้ยินบ้างพรำๆต้องอภัยด้วยก็แล้วกัน หนี้สิน10 ล้านล้านระบบราชการพัง นะโรงงานหนีหมดนี่จะกู้อีกแล้วครับท่านผู้ชมครม.ไฟเขียว แผนหนี้สาธารณะปี 66 จะก่อหนี้ใหม่เพิ่มอีก1ล้านล้านครม.ไฟเขียวแผนหนี้สาธารณะปี 66 ก่อหนี้ใหม่1ล้านล้านครับท่านผู้ชม ก่อหนี้ใหม่1ล้านล้าน ไอ้หนี้ใหม่ที่ก่อเนี่ยรัฐมนตรีคลังเป็นคนพูดนะครับครม.อนุมัติแล้วคนนั่งประชุมหัวโต๊ะคือลุงป้อม บอกว่าแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปี 66 มีรายได้รายละเอียดแผนก่อหนี้ใหม่ในวงเงิน 1.05 ล้านล้านได้แก่การก่อหนี้ใหม่ของรัฐบาลในวงเงิน 819,765 ล้านบาทเป็นการกู้เพื่อขาดดุลรายจ่ายงบประมาณปีนี้และโครงการเอาไปช่วยเหลือประชาชนเอาไปสร้างทางรถไฟเอาไปให้สภาพคล่องเวลานี้เงินบาทมันหล่นไป38 บาทแล้ว นะรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้ผมไม่อ่านให้ฟังหรอกครับ เสียเวลา เสียเวลาเอาแต่ว่าเป็นหนี้10 กว่าล้านล้านก็แล้วกันคุณจะมีปัญญาใช้หนี้ไหม ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวบ่ายวันนี้ ท่านจะทราบว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วพรุ่งนี้เช้าผมจะเฉ่งปีให้ฟัง นะจะวิเคราะห์วิแคระให้ฟังวิเคราะห์วิแคะให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน นะวันนี้ไม่ต้องเอายาวครับฝนกำลังตกและเป็นห่วงพี่น้องภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลาง นะ กำลังตกหนักจริงๆแต่ผมก็จำเป็นต้องมานั่งคุยกับพี่น้องทั้งหลายสัก 15-20 นาทีนี่คือรายการข่าวทะลุไมค์ประจำวันที่ 30 กันยายน 2565 เป็นวันที่ระทึกครับระทึก ทุกสายตาจดจ้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญประยุทธ์ไม่หลุด แถต่อไหมหรือประยุทธ์จะหลุด ถ้าประยุทธ์ไม่หลุดเขาต้องแถต่อ ผมพาดหัวไว้อย่างนี้ จะหลุดไม่หลุดผมไม่รู้ ผมไม่ใช่หมอดูที่จะมาเดา ไม่ใช่คนเก่งกาจมากมายเหมือนกับท่านนะครับ แต่ใจผม ควรจะไปได้แล้วคุณอยู่มา8 ปีแล้วประยุทธ์ นะ จะแถไปยังไง บ้านเมืองจะ มีปัญหาต่อไปครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านและท่านทั้งหลายที่เป็นแฟนคลับและก็เป็นสมาชิกของเบต้าวันสั่งซื้อได้ครับไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหาในเขตน้ำท่วมแค่นั้นแหละที่ส่งยากหน่อยส่งช้าหน่อยถ้าในเขตน้ำไม่ท่วมไม่มีปัญหาโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับท่านผู้ชมวันนี้ลาก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้ เราฟังข่าวกันว่ามันจะมีอะไรและเกิดอะไรขึ้น นะขอให้ท่านโชคดีจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม